อ่ะเมื่อแต่เดียวเราพูดถึงการเปิดประเทศใช่ไหมจีนเปิดประเทศแรกวันที่8แรกแต่วันนี้เนี่ยค่ะนอกจากเราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวกันแล้วก็ต้องรับมือกับโควิด-19
ครับ
กันนะโดยสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็พร้อมที่จะรับมือสถานการณ์โควิด-19 ในช่วงที่รัฐบาลเปิดประเทศค่ะรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยฉีดวัคซีนเข้มกระตุ้นแล้วก็ให้ใช้มาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดเมื่อที่เราเคยปฏิบัติกันมาค่ะ นายแพทย์จิรชาติเรื่องวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านก็บอกว่าสถานการณ์โควิด-19 ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในช่วงที่ผ่านมาอยู่ในเกณฑ์ที่คงตัวค่ะแสดงให้เห็นว่าประชาชนก็ให้ความร่วมมือในการควบคุมป้องกันตัวเองได้เป็นอย่างดีซึ่งช่วงที่เปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนด้านสาธารณสุขเองก็ได้มีการติดตามสถานการณ์แล้วก็เฝ้าระวังตามมาตรการ EOC แล้วก็ในส่วนของสถานประกอบการทุกแห่งที่บริการนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ได้ยกระดับเป็นมาตรฐานชา plus ค่ะซึ่งมีมาตรฐานเพียงพอจึงไม่มีความกังวลในการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะเดี๋ยวเราฟังเสียงของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ
ยกระดับเป็นมาตรฐานชาพลัสในการที่จะป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 ทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของพนักงานทุกมาตรการครับเขาดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องและดำเนินการได้เป็นอย่างดีก็เห็นผลลัพธ์จากที่มีนักท่องเที่ยวของชาวต่างชาติชาวฝรั่งที่เข้ามาตอนนี้ที่เข้ามาเยอะมากก็สามารถที่จะรองรับสถานการณ์ได้และหากนักท่องเที่ยวจีนที่จะเข้ามาด้วยมาตรการต่างๆโดยเฉพาะ การจัดการของสถานประกอบการนั้นนะครับมีมาตรฐานเพียงพอนะครับที่จะป้องกันและควบคุมของโรคโควิด -19
ในส่วนของที่อยากฝากถึงประชาชนนะครับทุกคนควรได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับผู้ที่รับเข็ม3และเข็ม4จังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างน้อยมากเลยเข็ม3เพียง30%เข็ม410%เองหากฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายครบ4เดือนแล้วให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นที่หน่วยบริการทุกหน่วยนะครับและขณะนี้เนี่ยวัคซีนสำเร็จรูปนะครับนะหรือที่เราเรียกว่า LAAB เนี่ยให้กับประชาชนนะครับกลุ่มเสี่ยงกระจายวัคซีนไปทุกโรงพยาบาลของสุราษฎร์ธานีแล้วครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้นะครับผมก็ประชาสัมพันธ์ไปยังทุกภาคส่วน กับพี่น้องประชาชนนะครับว่าหากท่านฉีดวัคซีนเข็มที่ผ่านมาเกิน4เดือน ควรได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น นะครับซึ่งมีการ ให้หน่วยบริการทุกหน่วยนะครับยกระดับขึ้นมาที่ว่าจะสามารถรองรับการฉีดวัคซีนทุกชนิดทุกยี่ห้อให้กับพี่น้องประชาชนได้นอกจากนี้นะครับได้มีการสั่งการให้มีการจัดการฉีดวัคซีนสำเร็จรูปหรือว่า Long Acting Antibody นะครับ LAAB นะครับของกระทรวงสาธารณสุขที่จะมีบริการให้กับประชาชนตอนนี้ได้มีการกระจายไปยังทุกโรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานีไว้สำหรับประชาชนที่มีความเสี่ยงเช่นกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือกลุ่ม 608 ที่มีโรคเรื้อรังวัคซีนพวกนี้จะเป็นวัคซีนที่ได้ผลเร็วนะครับแล้วก็สามารถออกฤทธิ์ในการป้องกันได้ทันทีซึ่งตรงนี้นะครับได้มีการขยายจากที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีแห่งเดียวไปยังทุกโรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานี